ให้เจ้าป๊อกสองตาติดเหรอ มันไม่มีใครเขาทำกันหรอกนะครับ มันยากแล้วมันก็ดูเป็นพิรุธสุดๆด้วย เดี๋ยวรอบแรกผมจะให้เจ้าป๊อกแปดสองเด้งแล้วกันนะครับ เป็นสี่สองใบนะอ่ะผมสับให้ดูอย่างช้าๆนะครับ ว่ามันไม่ใช่การสับรีดทีละใบสร้างวงจรนะครับนะเห็นไหมเนี่ยเป็นปึกๆนะครับ คือมันจะสับยังไงก็ได้นะครับ เนี่ยสับอย่างนี้ดูนะ เห็นไหมกี่ใบก็ได้นะครับ สงสัยกันเหลือเกิน คือคุณไม่รู้หรอกว่าผมโกงตอนไหน เพราะว่าผมไม่ได้โกงนะครับ ผมแค่ดวงดีเฉยๆ ลูกค้าสามคนนะครับ เดี๋ยวรอบที่สองผมจะเพิ่มลูกค้ามานะครับ ตัดนี่ก็เหมือนกันนะครับ ผมตัดสาธิต ถ้าคุณอยากจะมาเล่นกับผมคุณมาตัดนะครับ อ่ะแจกธรรมดานะครับ อ่ะด้านบน ผมจะต้องได้สี่ใบแรกนะครับ อ่า แจกนี่แจกใบบนนะ แจกธรรมดาไม่มีการชักใบล่างนะครับ สี่สองใบ แปดสองเด้ง เป๊ะไหมครับ นี่อ่ะรอบแรกผ่านไปแล้ว ผมเก็บไว้ใต้กองนะครับ ไม่เอากลับมาสร้างวงจรนะครับอ่ะผมสับให้ดูอย่างช้าๆเลยนะครับ เนี่ยมันเป็นการสับปกตินะครับ ให้คุณสับก็ได้แต่ถ้าใครมาสับมันคนนั้นก็จะกลายเป็นเจ้านะครับ เพราะว่ามันมีแต่เจ้าเท่านั้นที่สับไพ่ได้นี่เห็นไหมสับปกตินะครับ สับเงี้ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมสับไม่มองก็ได้จะจะจะนะครับ คราวนี้เพิ่มเป็นสี่ขานะครับอ่าลูกค้าสี่คนมีมาเพิ่มขาหนึ่งจริงๆ ตัดกี่ครั้งก็ได้นะอ่าผมเคยสาธิตไปแล้วนะครับ ตัดกี่ครั้งก็ได้ให้ใครตัดก็ได้นะครับอ่าแจกปกติ คราวนี้ป๊อกเก้าสองเด้งแล้วนะอ่าเจ้าป๊อกเก้าสองเด้งแล้วนะครับ มามาดูกันว่าป๊อกหรือเปล่า ป๊อกเก้าสองเด้งเห็นไหมครับ